สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นสูตรเร่งผมยาว ง่ายๆหาได้ตามครัวเรือนของเรานี่เองนะคะ เป็นสูตร ดี ไอ วาย ค่ะ เราสามารถทำได้ทุกเมื่อที่เราต้องการนะคะ สูตรนี้ก็จะ ทำให้ผมยาวขึ้นแล้วก็ผมมีน้ำหนักใครที่มีปัญหาผมบาง ผมชี้ฟู แล้วก็ผมขาดร่วง สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีศีรษะล้านนะคะ เพื่อนๆ สูตรนี้เขาจะกระตุ้นรากผมกระตุ้นรูขุมขนทำให้ผมเรามีการเจริญเติบโตเร็วขึ้นเป็นสองเท่านะคะ เพื่อนๆเราก็จะได้ผมยาวเงางามนะคะ ไม่พันกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวชอบมากค่ะทำ ดีทำใช้เองนะคะ เพื่อนๆ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรยาก หาได้ตามครัวเรือนอย่างที่บอกค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกหรือว่าส่วนผสมหลักๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเตรียมโหลเปล่าแบบนี้ไว้ แล้วก็มีฝาปิดมิดชิดนะคะ เพื่อนๆ เพื่อเราจะหมักน้ำมันส่วนผสมของเราต่างๆลงไปในนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันต่อเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็คือหอมแดงนะคะ หอมแดงถึงแม้ว่าเขาจะมีกลิ่นแรงนะคะ แต่ว่าเขาช่วย ปกป้อง หนังศีรษะหรือว่าลดการ ร่วงของผมได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมทำให้ผมดกดำเงางาม และเขายังสามารถต้านแบคทีเรียบนหนังศีรษะเราได้ดีเลยนะคะ สำหรับหอมแดงมีประโยชน์มากมายนะคะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นโรสแมรี่ที่แห้งแล้ว ถ้าใครมีเป็นแบบสดก็ใช้แบบสดได้นะคะ เขาก็จะเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะคะ โรสแมรี่นี้ก็จะช่วย กระตุ้น การไหลเวียนเลือดบนหนังศีรษะของเรานะคะ เพื่อนๆ เขายังช่วยบรรเทาอาการ ปวดหัวได้ด้วย แล้วก็ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ผมดำเงางามนะคะ โรสแมรี่เขามี ประโยชน์มากมายเลยเนาะ สามารถทำอาหารได้ด้วยนะคะ สำหรับโรสแมรี่เนาะ ต่อไปก็เป็นน้ำมันเบาบับนะคะ เพื่อนๆ น้ำมันตัวนี้เขาก็จะจัดอยู่ใน น้ำมันตระกูลถั่วนะคะ แล้วเขาก็ยังมีสรรพคุณเสริมสร้างการไหลเวียนของโลหิตบริเวณหนังศีรษะนะคะ เพื่อนๆได้ดีหรือว่ากระตุ้นการทำงานของรากผมและยังช่วยการเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมได้ดีนะคะ ลดปัญหาการหลุดร่วงผมบาง ศีรษะล้าน ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เร่งผมยาวได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับน้ำมันตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเมืองไทยอาจจะมีขายนะคะตามซูเปอร์มาร์ทเนาะหรือว่าในช้อปปิ้งอเมซอนก็มีนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านพลูนะคะเพื่อนๆก้านพลูนี้ก็จะช่วยลดปัญหาการหลุดร่วงบนหนังศีรษะทำให้หนังศีรษะของเรา ชุ่มชื่นนะคะเพื่อนๆไม่แห้งเนาะแล้วก็ลดการอักเสบบนหนังศีรษะของเราได้ด้วยนะคะทำให้ผมยาวเร่งการเจริญเติบโต ของรูขุมขนได้ดีนะคะเราก็จะใส่อยู่ประมาณ ห้าหก ชิ้นนะคะเพื่อนๆก้านพลูเนาะ ต่อไปก็จะเป็นโรสแมรี่ลงไปเลยจ้ะ ทุกอย่างใส่ กะเอานะคะเพื่อนๆปริมาณไม่ตายตัวนะคะ อย่างนี้แล้วเราก็ได้ส่วนผสมทุกอย่างแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆปิดฝาไว้ค่ะปิดฝาไว้แล้วก็ทิ้งไว้ อุณหภูมิห้องนะคะอย่างน้อยให้ได้หนึ่งวัน หลังจากที่ บีได้หมักมาแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นเวลาสองวันนะคะน้ำเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเหมือนน้ำเข้มข้นขึ้นนะคะต่อไปเราก็จะมากรองนะคะ มากรองเราก็เตรียมกระชอนอันนี้ก็เป็น แก้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราจะเทใส่ภาชนะมันก็จะได้สะดวกสบายนะคะ ต่อไปเราก็จะกรองเอาแต่น้ำเขาเลยค่ะ ต่อไปให้เพื่อนๆเตรียมขวดเล็กๆแบบนี้ขวดหัวปั๊มแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าไม่ไม่จำเป็นก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลย ต่อไปบีก็จะเทใส่ภาชนะแบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ใช้งานสะดวกสบายค่ะหรือว่าไม่ไม่ไม่จำเป็นก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะเราจะใช้มือจุ่มลงไปแล้วก็ทาลงบนหนังศีรษะของเราเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ นี่ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะคะเพื่อนๆเท่านี้ก็พอแล้วค่ะเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาถึงวิธีขั้นตอนการใช้นะคะเพื่อนๆนี่ก็น้ำมันที่เราได้กรองมานะคะได้ขวดประมาณเท่านี้สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆวิธีการใช้ก็ง่ายๆค่ะให้เราไปทำความสะอาดเส้นผมถ้าผมใครมันมันมากมันมากนะคะให้ไปสระผมนะคะแล้วก็ เช็ดให้หมาดๆนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าไม่มันมากก็สามารถลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปสระผมอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็แบ่งผมให้เท่าๆกันค่ะวิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะ
ก็ใช้เป็นแบบ นี่ลงไปบนเส้นผมของเราเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ นี่เนาะง่ายๆค่ะ ทาลงไปเลย หลังจากที่บีได้ไปชโลมวนหนังศีรษะให้ทั่วแล้วนะคะเพื่อนๆผมเราก็จะมันๆแบบนี้เลยนะคะ เนาะหลังจากนั้นให้เรานวดสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะเพื่อนๆนวดเพื่อให้น้ำมันเขาซึมซับเข้าไปตามรูขุมขนได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ นวดให้ทั่วหนังศีรษะประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ทำแบบนี้เนาะ นี่ พอละ ต่อไปเราก็เก็บม้วนค่ะ แล้วก็ใช้กิ๊บหนีบไว้เนาะ นี่ แล้วก็ หมวกอาบน้ำ คลุมไว้แบบนี้นะคะ ปล่อยไว้สักประมาณถ้าใครไม่มีเวลาก็ได้ให้ได้สักประมาณสามสิบนาทีนะคะ ค่อยล้างผมทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกติเลยนะคะ ต่อไปสูตรนี้สามารถทำได้ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะเพื่อนๆหรือว่า หรือว่า ทำได้เท่าที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะเพราะว่าเป็นสูตรธรรมชาติไร้สารเคมีนะคะถ้าเราทำบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะผมเราก็จะได้สวยงามเร่งการเจริญเติบโตได้เร็วระดับหนึ่งเลยนะคะสูตรนี้ก็เป็นสูตรบ้านๆง่ายๆค่ะเพื่อนๆแต่เราต้องทำอย่างสม่ำเสมออย่างที่บอกนะคะเราถึงจะได้ผมสลวยสวยงาม น่าสัมผัสนะคะเพื่อนๆเปล่งประกายเนาะสูตรนี้ก็ง่ายๆบีก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ